นี่เป็นภาพปฏิบัติการขณะที่ทหารไทยเข้าไปยึดพื้นที่บนภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อเข้าไปทำลายฐานที่มั่นของกองกำลังทหารกัมพูชาที่เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของไทยด้วยการใช้โดรนติดอาวุธปล่อยระเบิดลงจุดที่มีทหารกัมพูชาตั้งเป็นฐานปฏิบัติการจากนั้นค่ะก็เป็นการเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินบุกยิงปะทะแนวราบอย่างดุเดือดนะคะจนสามารถเข้ายึดพื้นที่บนภูมะเขือได้ทั้งหมด หลังจากนั้นก็มีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสายืนร้องเพลงชาติไทยพร้อมกันในเวลา 18 นาฬิกาเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นจุดแรกนะคะที่ทหารทำได้สำเร็จจากทั้งหมด 11 ฐานปฏิบัติการ คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมความยาว 1 นาที 11 วินาทีซึ่งทางกองทัพบกได้นำมาเปิดเผยเมื่อวานนี้และก็เพจของหน่วยทหารต่างๆก็นำไปโพสต์ต่อนะคะ แหล่งข่าวกองทัพบกยืนยันนะคะว่าคลิปนี้ได้รับอนุญาตจากพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกแล้วแล้วก็ตัดภาพฝ่ายตรงข้ามออกทั้งหมดแล้วนะคะนี่เป็นฝ่ายทหารไทยฝ่ายเดียวนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวหน้าหนาวเชิญพวกเราไปวิ่งเทรล